สมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก ได้ทรงบันทึกการสนทนาธรรมระหว่างพระองค์ และพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ซึ่งทรงมีรับสั่งถึงเรื่องหนังสือสอนพระพุทธศาสนายากเกินไปแก่สมองเด็กที่ปรากฏในพระลิขิต ความตอนหนึ่งว่า พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชทรงมีรับสั่งว่า อยากสอนอริยสัจแก่เด็กเล็กๆ เหมือนอยากจะให้เด็กเป็นพระอรหันต์ จะให้เด็กเข้าใจได้อย่างไร น่าจะสอนบทธรรมง่ายๆ ที่เป็นประโยชน์ในการอบรมเด็กด้วย โดยสมเด็จพระสังฆราชได้ทูลว่า จะนำกระแสพระราชดำรินี้ไปจัดทำ แต่การเขียนเรื่องให้เด็กอ่านนั้น เขียนแล้วคิดว่าง่ายเด็กเข้าใจ ครั้นไปลองสอนกับเด็ก คือให้เด็กอ่าน เด็กไม่เข้าใจ ซึ่งต่อมาสมเด็จพระสังฆราชได้ทรงพระนิพนธ์หนังสือเรื่อง จิตตนคร นครหลวงของโลก ซึ่งทรงอธิบายเรื่องของจิต อันเป็นแก่นแท้ของธรรมะ โดยการเปรียบเทียบจิตของคนกับเมืองที่เราอยู่อาศัยได้อย่างแยบยลลุ่มลึก
การเดินทางสู่นครหลวงของโลกที่อยู่ภายในจิตใจคน นครที่พรั่งพร้อมไปด้วยความสุขสนุกสนาน แต่แอบแฝงภัยพิบัติอันน่าสะพรึงกลัว เมื่อจิตใจคนถูกความชั่วร้ายครอบงำ มีเพียงแสงสว่างแห่งความดีเท่านั้น ที่ปกป้องนครแห่งนี้ได้ เมืองนิรมิตแห่งจิตตนคร
อย่าอย่าเพิ่งเชื่อใครอย่าอย่าเพิ่งท้อใจอย่าอย่าเพิ่งถอดใจโอ้ หากเกิดมีคำถามขึ้นในใจเริ่มสงสัยว่าทำไมคนบางคนทำชั่วได้ดี อาจจะหมดศรัทธาในความดีที่เคยเล่าเรียนหรือโลกเปลี่ยนไปต้องรับรู้สมัย ถ้าที่จริงไม่มีสิ่งใด ผันแปรไปจากที่เข้าใจ ขอให้เชื่อและอย่าศรัทธา ต้องเชื่อความดีด้วยใจเพราะความดีชนะทุกอย่าง ให้ทำต่อไป และสุดท้ายต้องได้ดี Go Go อากาลีเพราะว่าความดียิ่งใหญ่เพราะความดีอยู่เหนือทุกสิ่ง เมื่อเราใฝ่ดีจะหลุดพ้นจากทุกภัยพาน
ตอนที่ ยี่สิบเอ็ด จิตตภาวนา
เฮ้ย มากันเต็มไปหมดเลย เฟี้ยวฟ้าวหลบดีๆนะ หนวดปีศาจมันเยอะจริงๆ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เสียงอะไรเนี่ย โอ้ คนกำลังง่วง เอ๊ะ นั่นใครนะ หน้าตาคุ้นๆ
ตื่นเร็วๆเข้าตุ้มเม้งเต้ยมาช่วยแล้ว
ด้วยใครก็ได้ช่วยตุ้มเม้งทีเฮ้ยตตตตตกแล้ว ช่วยด้วยเฮ้ยช่วยด้วย ตกแล้ว
ตุ้มเม้งอย่าดิ้นสิ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เดี๋ยวก็ตกลงไปกันหมดหรอก
โอ้โหโอ้ย
เฮ้ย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 เฟี้ยวฟ้าวบินดีๆสิเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย เว้ย พี่เฟียวฟ้าวสุดหล่ออย่าปล่อยตุ้มเม้งนะตุ้มเม้งกลัวตตตกเฮ้ยเฮ้ยกลัว
เฮ้ย
เฮ้ยใครก็ได้ช่วยตุ้มเม้งด้วย ว้าย
เฮ้ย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  ไม่เป็นไรแล้วตุ้มเม้ง
เตเตยเพื่อนรักมาช่วยตุ้มเม้ง ตุ้มเม้งดีใจสุดๆไปเลยกลับไปจะทำตุ้มเม้งรสสตรอเบอรี่ซันเดย์ให้กินร้อยอันไปเลยนะดีไหมแต่แต่โอ้ยตอนนี้รีบออกไปจากที่นี่กันก่อนดีกว่านะ
ยังไปไม่ได้
อ้าว
เราต้องจัดการกับเจ้าถีนะมิทะให้ได้ก่อน
อ้าวเฮ้ยอะไรกันเนี่ย ยังต้องกลับไปสู้อีกเหรอเนี่ยโอ้กว่าจะออกมาได้นะโถ
ปูดปูดปูด จงหลับซะ จงตกอยู่ในความง่วงงุนเคลิบเคลิ้มเกียจคร้านปูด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 
โอ๊ยแย่แล้ว โอ๊ยทำไมง่วงขนาดนี้นะ
อ้าวเฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเตยบังคับดีๆสิง่วงอย่าขับเฮ้ยแย่แล้วเตยกำลังจะหลับทำยังไงดีเนี่ยเฮ้ยทำยังไงดีเฮ้ยเฮ้ยพวกเรากำลังจะตกแล้วเหรอเนี่ย
อืม ง่วง
อะไรกัน
อืม
อย่ายอมแพ้ความง่วงง่ายๆนะเจ้าหนู ปล่อยพลังอโลกสัญญา ลูกบอลสีขาวนั่นเลยสิ
ไม่เราจะหลับไม่ได้ เราต้องสู้อย่า ออกไปซะ เจ้าปีศาจ
นนนนนี่มันพลังอะไรกันสว่างเหลือเกินอุ้ยโอ้ย อ่าฮะอยู่ไม่ได้แล้วไปละ
ฮะ
ชายโย พี่เต้ยชนะอีกแล้ว ทำยังไงถึงชนะได้คะเนี่ย
เพราะพี่ของเจ้าใช้พลังของจิตที่สว่างแจ่มใส มีความเพียร ไม่ท้อแท้อ่อนแอ ปีศาจถีนมิทะก็เลยหนีห่างออกไปยังไงล่ะ
โห อย่างนี้นี่เอง
เก่งมากจ้ะเต้ย ปลอดภัยแล้วนะตุ้มเม้ง
ปลอดภัยขอรับท่านคู่บารมี เดี๋ยวตุ้มเม้งจะรีบกลับไปเลยนะขอรับ
ยังกลับไม่ได้ เหลือกำจัดปีศาจอีกสองตัว รีบค้นหาแล้วก็จัดการด่วนเลยนะ
ครับผม
อ้าวนึกว่าจะได้กลับแล้วปะโถย มา
ระวังตัวให้ดีๆนะ ข้ารู้สึกว่าพวกมันเนี่ยอยู่ใกล้มาก
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยอย่าปิดตาเต้ยสิตุ้มเม้ง โอ๊ย
โทษโทษโทษทีนะตุ้มเม้งตกใจอ่ะตะลุ่มตุ้มเม้งตกใจไปถึงตะตุ่มเลย
เก่งนักนะเจ้าเด็กน้อยต้องเจอกับพวกข้าก่อนข้าอุทธัจจะกุกุจจะ
ส่วนข้าวิจิกิจฉา
ดูสิจะเอาชนะพวกข้าได้ไหม <laughs> พายุฟุ้งซ่าน จ้า
ฮะ ฮะแย่แล้วมองไม่เห็นอะไรเลย อ๋อ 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 เอ้ยเต้ยเวียนหัวไปหมดแล้วมีอะไรหมุนๆอยู่ในหัวเต้ยเต็มไปหมดเลยอ๋อ โอ๊ย
โอ้ยเต้ยบังคับเฟี้ยวฟ้าวดีๆสิต้มเม้งจะตกแล้ว
ฟุ้งซ่านแล้วจะต้องเพิ่มความลังเลสงสัยเข้าไปอีกว้าฮ่าฮ่าฮ่า
ฮะ
เอ้ยมันจะบินไปไหนเนี่ย ตุ้มเม้งชักมึนแล้วนะ
เต้ยไม่รู้จะไปทางไหนดีล่ะทางโน้นดีหรือเปล่าหรือทางนี้
ไปทางนั้นจะดีละ ลงไปข้างล่างดีกว่าไหม โอ้เปลี่ยนใจแล้วขึ้นไปข้างบนดีกว่า
เฮ้ยอะไรเนี่ย เฮ้ยเมื่อกี้ก็ทำหวาดเสียวไปรอบนึงแล้วนี่เอาอีกแล้วอ่ะตุ้มเม้งจะเป็นลม
ว้ ปวดหัวไม่ไหวแล้ว
อ๋อ
รีบปล่อยพลังสองลูกสุดท้ายเลย พลังสมาธินิมิต กับพลังแยกแยะกุศลกับอกุศล จะเอาชนะปีศาจสองตัวนี้ได้นะ
เอ๊ะสองลูกนี้เหรอครับจะปล่อยลูกไหนก่อนดีล่ะลูกนี้หรือว่าลูกนี้ดี
เต้ยช่วยด้วย
ฮะ เราต้องเด็ดเดี่ยวใช่ ความลังเลความฟุ้งซ่านจงหายไปซะ
อะอะเยอะอะไรเนี่ยเยอะอ๋อเอ้ยโอ้โอ้
เออเอออะไรอะไรอะไรเอออะไรอะไรอะไรมาอะไรมาอะไรลอยมาโอ
เยอะหือเอ้ยมาได้ยังไงโอ้งงมากเลย เยอะ อ่า
้
ว้า
อ๋อ
ย โอ้ยโอ้ย
ข้าเกลียดความสงบช่วยด้วย
โอ้ยอยู่ไม่ได้แล้วสลายร่าง
เย้ ฮะเย้ภารกิจเรียบร้อยแล้วครับ
ดีมาก เจ้าเดินทางกลับมาได้ มโนให้สัญญาณนำทางกลับมาได้เลย
อืม ครับ ข้าไม่ยอมให้เจ้าออกไปจากมิตินิวรณ์ห้าได้ง่ายๆหรอก <laughs>
เย้ยใครอีกแล้วเนี่ยหน้าดำเชียว
อโยนิโสมนสิการ เจ้าต้องเจอกับข้า
หืม
ตราบใดที่ข้ายังอยู่ เจ้าทำอะไรพวกเด็กๆไม่ได้หรอก
ปากเก่งนักนะใครจะแพ้ใครจะชนะ เดี๋ยวก็รู้เดี๋ยว
อืม ไม่โดน ฮะ หน่อย นี่นะฮะ อันนี้เออ
โอ้ยหนีก่อนละแล้วเราจะได้เห็นดีกัน
รีบออกไปจากที่นี่กันเถอะ ตามเข้ามา
ครับ
ทุกคนกลับมามีสมาธิแล้ว ดีจริงๆ
เย้เย้เย้พี่เต้ยเก่งที่สุดเลย
ขอบใจมากนะเต้ยที่ช่วยตุ้มเม้งเอาไว้
ไม่เป็นไรหรอก ก็เราเป็นกัลยาณมิตรกันนี่นา
ตุ้มเม้งซึ้งจนจะร้องไห้แล้ว
อ้าวอย่าร้องไห้สิโถ่เอ้ย
ขอบใจเจ้ามากนะ โยนิโสมนสิการที่ช่วยจัดการกับพวกนิวรณ์ห้าน่ะ
เป็นหน้าที่ของข้าพระองค์อยู่แล้วพะยะค่ะ
เจ้ยทำไมจอข้าเปิดขึ้นเองได้ล่ะมโนมโน
ว้า น่ากลัวจัง
ฝากไว้ก่อนเถอะคราวหน้าเห็นดีกันแน่เจ้าโยนิโสมนสิการเฮ้ย
อย่าฝากนานล่ะข้าไม่ใช่ธนาคาร <laughs> หมดธุระแล้ว ข้าไปซิ่งต่อก่อนละนะโย่ไปเลย
ท่านโยนิโสมนสิการเนี่ยมาเร็วไปเร็วจริงๆนะมโนมโน
สมุทัยพยายามจะครอบครองจิตตนครให้จงได้ ถ้าขืนปล่อยให้พวกสมุทัยอยู่ในจิตตนครแบบนี้ไม่ปราบปรามให้เด็ดขาดแล้วก็ อีกหน่อยกองทัพของศีลเองก็คงถูกขับไล่ออกไปจากจิตตนครเป็นแน่ พระบรมครูเพคะได้โปรดชี้แนะวิธีแก้ปัญหานี้ให้หม่อมฉันด้วยเถิดเพคะ
วิธีแก้ไขนั้นมีเพียงวิธีเดียว คือการทำจิตตภาวนา
จิตตภาวนาหรือเพคะ องค์พระบรมครูตรัสแนะนำให้ใช้การทำจิตตภาวนาที่แปลว่าวิธีอบรมจิต กับเจ้าเมืองจิตตนคร วิธีนี้เป็นทางแก้ไขความวุ่นวายในใจอย่างได้ผล ซึ่งจะต้องทำอย่างจริงจัง ต้องมีสติเป็นนายประตูเมือง ฉะนั้น ต้องหาทางให้สติได้มีหน้าที่เป็นนายประตูให้จงได้ก่อนหม่อมฉันจะรีบนำโยนิโสมนสิการกับบรรดานิมิตที่ทรงแนะนำไปหาท่านเจ้าเมืองทันทีเพคะ ถวายบังคมเพคะฝ่าพระบาท
อ้าวนั่นเจ้าพาใครมาด้วยนะคู่บารมี
หม่อมฉันพาโยนิโสมนสิการ มาช่วยแสดงนิมิตให้ท่านเจ้าเมืองได้ชมเพคะ
หืม แสดงนิมิตงั้นเหรอน่าสนใจดีเอาแสดงให้ข้าดูหน่อยสิ คู่บารมีโยนิโสมนสิการ
พะยะค่ะ
เนี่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 จะเอาภาพอะไรให้ข้าดูกันเนี่ยน่าเกลียดน่ากลัวซะจริง
นี่คืออสุภนิมิตพะยะค่ะ คือนิมิตที่ไม่งาม ดูสิพะยะค่ะ ร่างกายของคนเรานี้ใช้แต่เครื่องตกแต่งปกปิดไม่ให้เห็นความไม่สะอาดที่มีอยู่ แต่พอเอาเครื่องปกปิดออก ก็มองเห็นความสกปรกทันที พอตายไปร่างกายก็เน่าเปื่อยกลายเป็นโครงกระดูก ถ้าใช้ปัญญาพิจารณาให้ดี ก็จะมองเห็นได้นะพะยะค่ะ
อืมจริงอย่างเจ้าว่าร่างกายของเรานี้แท้จริงมีแต่ของสกปรกมารวมกันอยู่ทั้งนั้นไม่ควรเห็นว่าเป็นความสวยงามเลย
อืม นิมิตนี้คือเมตตาเจโตวิมุตติ แปลว่าความหลุดพ้นแห่งใจด้วยเมตตา เมตตาคือความรักใคร่ปรารถนาให้เป็นสุข เหมือนกับความรักของแม่ที่มีต่อลูกแม้ความพยาบาทเข้ามาในจิตใจ แต่หากรู้จักแผ่เมตตา จิตก็จะพ้นจากความพยาบาทได้พะยะค่ะ
อืมจริงด้วยข้าเห็นภาพนี้แล้วรู้สึกเย็นใจจริงๆ โอ้ โอ้ เมื่อกี้รู้สึกง่วงง่วงเจอแสงสว่างเข้าไปข้าหายง่วงทันทีเลย
นิมิตนี้คืออโลกสัญญาพะยะค่ะคือการทำใจให้สว่างมีความเพียรไม่ท้อแท้อ่อนแอเมื่อใจสว่างแจ่มใสความง่วงเหงาหาวนอนก็จะหายไปมีแต่ความกระปรี้กระเป๋าพะยะค่ะ
<laughs> ข้าว่าเจ้าดูกระปรี้กระเปร่ากว่าในภาพนั้นซะอีกเอ๊ะให้ข้าดูดอกไม้ไฟทำไมกันเนี่ย
ดอกไม้ไฟก็เหมือนใจของคนเราที่ฟุ้งซ่านไปในอารมณ์ต่างๆมากมายมันดูพลุ่งพล่านเหมือนกับดอกไม้ไฟ แต่ว่าหากใจมีสมาธินิมิตแล้วก็ความฟุ้งซ่านก็จะดับลงเหมือนดอกไม้ไฟที่หมดดินชนวนพะยะค่ะ
อืม นิมิตต่างๆของคู่บารมีทำให้ข้ารู้สึกสงบจริงๆแต่อีกใจก็อยากออกไปหาความบันเทิงตามที่คู่อาสวะชวนเมื่อกี้เอ๊ะข้าจะเลือกทางไหนดีนะ
ท่านเจ้าเมืองเกิดความลังเลสงสัยขึ้นแบบนี้ ต้องรีบทำให้เห็นความแตกต่างของกุศลกับอกุศลซะแล้ว
อืมข้ารู้แล้วพรรคพวกสมุทัยล้วนเป็นตัวอกุศลเป็นสิ่งที่มีโทษเป็นสิ่งที่เลวและดำส่วนพรรคพวกคู่บารมีล้วนเป็นกุศลเป็นสิ่งที่ไม่มีโทษเป็นสิ่งที่ดีและขาวสะอาด
ปล่อยให้ท่านเจ้าเมืองอยู่ตามลำพังเถอะ เราไปกันได้แล้วล่ะ
สุขที่ยิ่งไปกว่าความสงบไม่มี ที่พึ่งอย่างอื่นของข้าพเจ้าไม่มีพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้าที่พึ่งอย่างอื่นของข้าพเจ้าไม่มีพระธรรมเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้าที่พึ่งอย่างอื่นของข้าพเจ้าไม่มีพระสงฆ์เป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้าข้าพเจ้าถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะที่พึ่งตลอดชีวิต
อ้ายดีจัง วันนี้ท่านเจ้าเมืองไม่เรียกหา ข้าจะได้นอนสักทีมโนมโนเอ้ย
ฮะ เตยเพิ่งเคยเห็นท่านมโนหลับปุ๋ยท่าทางจะหลับฝันดีแน่ๆเลย
นั่นสิ ได้พักผ่อนสักทีนะครับ ท่านมโน
เจ้าเมืองได้พิจารณานิมิตต่างๆของโยนิโสมนสิการจนเข้าใจถึงโทษของนิวรณ์ห้าและสามารถทำจิตให้สงบลงได้ฝ่ายคู่บารมีกำลังได้เปรียบในตอนต่อไปเรื่องราวจะเป็นอย่างไรโปรดติดตาม
เก็บตกกันหน่อยในที่สุดพี่เต้ยก็เอาชนะพวกปีศาจนิวรณ์ห้าได้หมดเลยเก่งจังเลยค่ะเย้เย้เย้
ต้องขอบคุณท่านโยนิโสมนสิการที่มาช่วย ไม่งั้นพี่คงช่วยตุ้มเม้งออกมาไม่ได้แน่ๆ
พี่ตุ้มเม้งซึ้งที่พี่เต้ยไปช่วยจนร้องไห้เลยล่ะค่ะ
เพื่อนกันก็ต้องช่วยเหลือกันสิ เพราะว่าเราคือกัลยาณมิตรกันนี่นา
กัลยาณมิตรแปลว่าอะไรเหรอคะพี่เต้ย
กัลยาณมิตรแปลว่า เพื่อนที่ดีจ้าน้องเตย เป็นผู้ที่หวังดีให้ความช่วยเหลือ คอยเตือน แนะนำ ไม่ปล่อยให้เราคิดผิด พูดผิด ทำผิด จะเป็นคนที่เรารู้จักหรือไม่รู้จักก็ตาม ถ้าคนคนนั้นปรารถนาดี จริงใจ ช่วยเหลือให้เราพ้นจากสิ่งไม่ดีต่างๆ ก็ถือว่าเป็นกัลยาณมิตรจ้าน้องเตย
อ๋อเหมือนที่พี่เต้ยหวังดีต่อพี่ตุ้มเม้งคอยช่วยเหลือให้พี่ตุ้มเม้งรอดพ้นจากพวกมารใช่ไหมคะ
ใช่แล้วล่ะ ถ้าเราหวังดีกับใครด้วยใจจริง ก็ต้องอยากช่วยเหลือให้เขาพ้นจากความทุกข์ จากความเดือดร้อนอยู่แล้วล่ะ จริงไหม
ค่ะพี่เต้ยแหม เตยอยากมีกัลยาณมิตรบ้างจังเลย
เตยก็มีกัลยาณมิตรอยู่แล้วตั้งหลายคน มีทั้งพี่ ท่านมโน แล้วก็ท่านคู่บารมียังไงล่ะ
<laughs> จริงด้วยค่ะพี่เต้ยเย้เย้เย้
ในตอนต่อไป เต้ยกับเตยจะได้เจอเรื่องราวอะไรอีก อย่าลืมติดตามกันนะครับ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ในตอนต่อไปพบกับสุขสดชื่น สมุนของคู่อาสวะที่มาหลอกท่านเจ้าเมืองให้หลงผิด และกองทัพสังโยชน์กองทัพของสมุทัยที่มาพร้อมกับแผนการร้ายเพื่อยึดครองจิตตนคร ว้าว เตยกับเต้ยได้ไปพบกับกองทัพมักด้วย สุดยอดไปเลย เรื่องราวในตอนต่อไปจะเป็นยังไง อย่าลืมติดตามกันนะครับ